Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
ต้มอาหารเช้า
tall buildings as the chemicals they take us higher.
บรรยากาศดีมากแบบว่า กินข้าวดูบรรยากาศ
The night's young.
ตอนนี้เรามาสกายวอล์กที่เขาค้อเราจะพาขึ้นไปว่ามันจะสูงขนาดไหน เนี่ยตรงนี้มันให้เล่นรถไฟมินิได้นี่ ใช่นู่นไงสถานีไปซื้อตั๋วที่สถานีคนละห้าสิบบาท
ก็ต่อแถวกันตรงนี้
เดี๋ยวก็จะไปสถานี สถานีรถไฟอุ้ยมันก็ไปไกลอยู่นะ ไปซื้อตั๋วว่ามันไปไกลอยู่นะเนี่ย นี่รถไฟมาระวังรถไฟมา เฮ้ยรถไฟมา ไปปะ เนี่ยไปนั่งรถไฟไหมหรือจะไปขึ้นข้างบน ไปปะเออ
ไปซื้อหนูไปซื้อเร็วทั้งหมดสี่คนเลยให้
ไม่ซื้อตรงไหนอ่ะ อ๋อตรงนี้เหรอ เนี่ยมานี่ ไอตูนนั่งไหม นี่นั่งได้เหรอ
นั่งได้ค่ะ ดูน้องข้างหลังนั่งได้
คุณบุญเราขึ้นรถไฟแล้วมา
เหมือนโดนน้องด่าว่าปัญญาอ่อนเลย
ไปแล้ว เรามานั่งรถไฟ นั่งรถไฟชมวิว
กลัวมากเลยอ่ะ เวลาก็คง แล้วแม่บอกว่าจะตื่นแม่ไม่มาอีก
เหมือนรถไฟแบบว่าของเล่นนะ
เนาะ ครับผม
เอ้ยทำไมของเรามันแบบว่าน้ำหนักมันเกินเปล่าเนี่ย
ล้อมาดูฝืนๆเนาะ
เออ
ยังไงเติม <laughs>
โหนโหนเอานี้ถ่ายรูปให้ทางห้องนี้เร็ว รอถ่ายรูป
<laughs>
ก็ไม่ขึ้นเนาะเดี๋ยวเราวนมาทางนี้เดี๋ยวค่อยถ่าย
อุ้ยวิวโคตรดีเลยอ่ะมา ตรงนั้นเป็นสกายวอล์ค
ไม่ใช่อะไรจะเข้าอุโมงค์เหรอ ใช่
ใช่ ตรงนี้เป็นสถานีเขาค้อใครอยากจะลงสายเอออย่าไปจับนะเดี๋ยวตกเอง เราจะเข้าอุโมงค์แล้ว รถไฟเข้าอุโมงค์แล้ว โอ้พระเจ้า <laughs> ได้ยินแต่เสียงอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่นะ
คุณปูนชิกชักชิกชักชิกชัก
รูปเราไปเนาะไปยืนฟังยืน
ไอ้ตูนถ่ายไอ้ตูนถ่ายรูปถ่ายรูป ไอ้ตูนถ่ายเลยถ่ายเลย <laughs> รถไฟมาแล้ว สนุกมาก เย้ มาถึงชานชาลาแล้ว
ไม่บอกว่าเจ็บตูดมาก
<laughs> ลง
เอาคิวต่อไปนะครับคิวต่อไปนะครับ
มามาเราเดินไปทางนี้ถอยหลังเออแบบนี้ เดินมาอีกเดินมาอีก มันนิ่งรุ่งเลยอ่ะ ดูไงหมดนี่
โอ้ยชันเหมือนกันนะ
จริงที่ว่าใส่รองเท้า
ไหนบ่า เห็นพ่อบอกมา
เราลงมาเราค่อยไปถ่ายรูปตรงป้ายตรงนี้
อืม
ขึ้นไปดูก่อน
อือหือ โอ้ โอ้ บรรยากาศดี นี่ไง
นี่มันมีที่ใส่รองเท้า ฮะ สวมไป
จะได้ไหมวะ
ไม่เฉพาะน้องคนเดียวที่ไม่
แม่ใส่ให้หน่อยได้ป่ะ
อุ้ยอย่างสูงอะมา
ไม่เห็น
โอ้โหเห็นก็ท้อแล้วครับ
เห็นก็เสียวแล้วอ่ะ
เดินดีๆเดินระวังนะ
กลัว
กลัวก็ไม่ต้องขึ้น
เออเกาะมา
ขึ้นมาเนี่ย
ก้าวยาวๆก้าวใหญ่ๆก้าวเร็ว
อุ้ยเห็นวิวอย่างสวยเลย ว้าว วิวสวยมาก
ๆโอ้
ดูสิ วิวโคตรดีอะ
เขาต้องไปอยู่ฝั่งนี้สิ
เพื่อ แต่ปัญญาอ่อนขึ้นมา
เดินมา
ไอ้มาร์คเร็ว
ไปขึ้น
เร็วเร็ว
กลัวแล้วจะขึ้นมาทำไมวะ ไม่เห็นมีอะไร ดูชิงช้าตรงนั้นยังน่ากลัว
เห็นวิวแบบ
ไปรอ
เฮ้ย กลัวไหม มอน ไอ้มอนมันกลัว
มันจะไม่น่ากลัวเลยถ้ามันมันไม่ได้ยินเสียงกระจกอะ
เอา เอออย่ามองอย่ามอง อย่ามอง
เออไม่ใช่แค่น้องมาแล้วที่กลัว <laughs> ไม่ต้องกลัว ทำใจสู้เสือไว้ ใช่ไหม
เสียวตูดอะ กลัวตูด
เป็นสกายวอล์กที่ non safety
เออวะ
เหมือนสกายวอล์กแห่งความตายแหละ
นี่เองพูดเลอะ
สามสองหนึ่ง
อ้าว
อ้างมือใหญ่ๆแบบโบยบิน
เสียวมาก
แม่ไม่เห็นลูกไฟสีกรอบแม่ ลูกไฟสีเข้าไปไหน
ไปเดินไปหมดกระจกแล้ว
คนเยอะมากอะ
ไม่ต้องนี่พี่มังพี่มังจับอยู่พี่มังจับรูปอยู่
มาเดินมา <laughs> ไอ้ดุน
หันหลังเร็ว
เนี่ยทางเดินลงอ่ะ มีอันนี้ด้วยกรงจบปีอุ้ยมันยุบไปอ่ะมาร์คเดินดีๆหน่อย
โอ้ยโอ๊ย
มอนเดินดีๆนะ
ไม่ใช่แค่น้องมาแล้วที่กลัว อ่ะอ่ะดูเรือกันสิ
เฮ้ยตรงนี้วิวอย่างดีเลยอ่ะ ตรงที่เขาถ่ายรูปเนี่ย
เดี๋ยวเรากัน
พี่ทำแม่พ่อ
ว้าว
พี่ดูก้าวขาแล้วค่ะ
เอ้ยอย่างเสียวอ่ะ อ่าเอา
ขอไม้หน่อย
เอาเอาอันนี้ได้ไหมคะเนี่ย อันนี้หยิบไปทั้งหมดเลย
แพ้มันเดินมาแล้ว
เอ้ย เอ้ยมันจะออกมาหรือเปล่า
เฮ้ยมันจะออกมาแล้ว
อย่าเลยไม่ต้อง
อย่าอย่าเพิ่ง
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
มา
มันมาแล้ว
มา
ไม่ฟังดูมันกินกันหมดเลยมันมาแล้ว
มันดูดฟึบเดียวหมดเลยอ่ะ
มาช่วยป้อนหน่อย
มาถ่ายรูปให้เขาด้วย
ช่วยป้อนหน่อย
นี่นี่มานี่
เฮ้ยมันหมดแล้ว
มาถ่ายรูปแล้ว
พี่ฟังไว้ไหนอ่ะ
เร็วเอา เร็ว มาเร็ว ถ่ายยัง
<laughs>